สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า วันนี้จะพามาชมสวนผัก <laughs> มาชมสวนผักเมืองนอกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมสวนผักที่เมืองไทยนะคะอันนี้โชว์สวนผักเมืองนอกก่อน ว่ามันแตกต่างกับสวนผักเมืองไทยขนาดไหน เดี๋ยวจะพาไปดูวันนี้ส่งตรงจากเมืองไทยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชมบ้านที่เมืองไทย เดี๋ยวยายจะมาเข้าสวนมาเก็บผัก ไปทำกับข้าว พอดียายพรถ่ายคลิปส่งมาให้ ก็เลยเดี๋ยวจะเอาอวดสวนที่เมืองไทยมาอวด FC <laughs> สวนยายพรแล้งเหมือนกัน อยู่นี่ก็แล้งเหมือนเมืองไทยเลย สวนยายพรเมืองไทยก็แล้ง อยู่นี่ก็แล้งเพื่อนๆ แล้งมากเลย นี่เห็นไหม ไม่อยากถอนออก ไม่อยากถอนหญ้าออก เอาไว้ให้มันชุ่มฉ่ำ ถ้าเราถอนออกก็จะเหมือนพริกอย่างนี้นี่ เหมือนแบบนี้เนี่ย ล้นๆ มีแต่ดินอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ นี่บรรยากาศตอนนี้นะคะ โอ้ย ลมแรงหน่อยนะคะเพื่อนๆ ดูนี่ เป็นยายเริ่มตัดหญ้าไปทีละนิดทีละนิด ดูความแห้งแล้งของเมืองนอกก็ไม่ใช่ย่อยนะคะ ไป เดี๋ยวไปดูสวนที่เมืองไทยกันนะคะนะถ้า FC คนไหนยังไม่เคยเห็นเนาะก็ยังว่าเลยเนาะ FC ใหม่ๆ มาเรื่อย ไปดู <laughs> ไปดูสวนเมืองไทยกันนะคะแทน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 จัดถ่ายโดยยายพร แม่ยายฝรั่งนะคะ
เสาวรส เสาวรสบ้านยายต๊ะนี่ สุกแล้ว ร่วงลงแล้ว
อันนี้คือสวนที่บ้านยายต๊ะนะคะ ที่เมืองไทยนะคะ ยายพรไปปลูกผักที่สวนยายตอนนี้
ดู สวรสรก
ปลูกฟักทอง ปลูกแตงไทย
ฟักทองยายพรเหี่ยวหมดแล้ว
มีกาแฟด้วยนะคะ กาแฟ
เห็นไหมสตอแก่แล้ว เหี่ยวแล้วยายจะรดน้ำ ให้ดูลูก แตงไทย
เวลามันสุกเอาถ่ายมาอวดด้วยนะยาย เวลามันสุกนะ ไม่ใช่อวดแต่ตอนเขียวๆ อันนี้ไปที่สระว่ายน้ำนะคะ สระว่ายน้ำตอนนี้ปล่อยให้น่าจะปล่อยให้ปลาว่ายก่อน <laughs> น่าจะปล่อยเอาไว้ให้ปลาว่ายก่อน สระว่ายน้ำยายต๊ะ เจ้าของไม่อยู่ ปล่อยให้ปลาว่ายไปก่อนนะคะ ถ่ายเก่งนะเนี่ยยายพรไม่ยอมถ่ายมาให้ดู ไปไปมามาเก่งกว่ายายตาอีกนะเนี่ยถ่ายคลิปนี่ ถ่ายส่งมาบ่อยๆเด้อ อันนี้หน้าบ้านยายตานะคะหน้าบ้านยายตา โอ้ตาเอียงตัดรั้วหน้าบ้านให้หมดแล้วนี่นะเพื่อนๆ เห็นไหมโล่งเลย <laughs> นี่ตัดรั้วหน้าบ้านหมดแล้วนี่
ให้ดูรั้ว ตาเอียงตัดทิ้งหมดแล้ว ลูกทับทิม
ว่าเขาได้ถนนใหม่เขาได้ถนนใหม่เพื่อนๆ
ดูถนนเขาสร้างใหม่
เฮ้ยได้บ้านสวยอย่าโชว์มากอิจฉาอิจฉา
บ้านยายพร
<laughs> ไม่ต้องถ่ายมากนะบ้านนะอิจฉา ได้บ้านสวยนะ <laughs> ยายตาอุตส่าห์ไม่ถ่ายอุตส่าห์มองผ่านๆนะบ้านนะ แม้ถ่ายเองโชว์ใหญ่เลย
ดูสวนยายพรอะไรก็ตายหมดแล้วฝนแรง เหี่ยวเฉาตาย มะเขือ มะพริก สวนมัน อันที่ดินชุ่มหน่อยก็สวย ดินมัน ตรงไหนดินแห้งดู ยังเล็กนิดเดียว